ส้มเรามีเรื่องรบกวน
อะไรอ่ะ
เราอยากให้เธอช่วยสอนการบ้านพวกเราหน่อยอะข้อนี้
เฮ้ยขอโทษนะเราก็ทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะเธอไปถามคนอื่นนะ
โอเคไม่เป็นไร
ขอแม่ถามได้ไหม
อิดกับนุ่นมาทำอะไรอ่ะ
มาให้เราสอนการบ้านนะสิ
แล้วส้มได้สอนเพื่อนไหม
ไม่อ่ะไม่อยากสอน
นักเรียน วันนี้ครูมีคำถามจะมาให้นักเรียนตอบ ใครตอบได้ครูจะให้คะแนนพิเศษ มีโจทย์อยู่ว่าคือล็อก10หาร10ครูมีคำตอบมาให้ ระหว่าง10กับ1ใครตอบได้ยกมือ ในระหว่างนี้เดี๋ยวครูมาให้นักเรียนคิดกันไปก่อน
ตอบอะไรช่วยเราคิดหน่อยดิ
เราว่าส้มน่าจะช่วยเราได้นะ
ใช่ส้มส้มน่าจะช่วยพวกเราได้นะ
ส้มช่วยเราคิดหน่อยสิแล้วข้อนี้ตอบ10ใช่ไหมส้ม
อืมใช่ โอเค งั้นเราตอบ10กันนะ
พวกแกจะตอบตามเราจริงดิ
จริงดิแกเก่งกว่าเราอยู่แล้ว
สรุปข้อนี้ตอบอะไร
ตอบ10ค่ะ
ตอบหนึ่งค่ะ
เก่งมากส้มเอาไปเลย10คะแนน
ส้มไหนบอกว่าข้อนี้ตอบ10ไง
ใช่ใช่
เฮ้ยเราขอโทษคือเราเพิ่งคิดได้อะว่ามันผิดอะเราขอโทษนะทุกคน
ไม่เป็นไร
ไปกินข้าวเถอะ ตั้ง10คะแนนใครจะบอกให้โง่ล่ะ
ใครจะไปส่งงานบ้างอ่ะ เราฝากส่งหน่อยดิ เราไม่ว่างอ่ะ
ใช่ใช่
ส้มจะไปส่งงานไหมเราฝากหน่อยดิ
เอาเดี๋ยวพวกเธอฝากเราก็ได้ เดี๋ยวเราไปส่งให้
เฮ้ยขอบใจนะ
โอเคไม่เป็นไร
ครูคะหนูมาส่งงานค่ะ
ตามมาเลย
นี่ค่ะ
ทำไมมีแค่งานส้มที่ส่งล่ะ งานคนอื่นล่ะ
ก็เราต้องส่งแล้วนะคะ ส่งพร้อมข้อมูล
แต่มีแค่งานส้มนะที่ส่ง
เอาส้มแกไม่ส่งงานพวกเราเหรอ
ฉันส่งแล้วนะตั้งบนโต๊ะครูอะค่ะครูไม่เห็นเหรอคะ
ก็มีแค่งานเธอนะส้ม เอาละเอาละครูให้โอกาสทำใหม่ครูให้ส่งภายในวันนี้ แต่ว่าคะแนนจะไม่เท่าส้มนะ มีสมุด
เธอ วันนั้นฉันเห็นส้มอ่ะ เอางานพวกเธอไปซ่อนด้วยแหละ
พูดอะไรของแกอะในหลักฐาน
นี่ไงหลักฐาน ดูสิ
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันอยากได้คะแนนคนเดียวไงฉันไม่อยากให้เพื่อนได้ที่หนึ่งเหมือนฉัน
เสียดายว่ะ ไม่น่าเห็นมันเป็นเพื่อนเลย
ใช่ ไม่คิดเลยว่าเธอจะทำแบบนี้อ่ะ
พวกเราไปกันเถอะอีส้มมันไม่น่าคบ
ใช่ อีส้มมันคบไม่ได้